สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่เพนมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เพื่อที่จะพา เอฟ ซี มาสรุปเอาแนวทางลาวพัฒนาของทุกๆสำนักในคลิปนี้คลิปเดียวจบดูดีๆ ดูให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้จะมีทุกสำนักเลยครบเนาะบ่ได้ขาดจากสำนักเด้อเนาะเดี๋ยวจะถามหาค่ะ อ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ เฮามาเบิ่งผลลาวพัฒนากันเลยเนาะ อ่ะมาเอาเลขสามตัวท้ายค่ะ เออเลขสี่ตัวก่อนกันเลยเนาะห้าห้าเจ็ดห้าเนาะเลขสี่ตัวสามตัวบนห้าเจ็ดห้าสองตัวบนเจ็ดห้าสองตัวล่างก็คือห้าห้าค่ะ อ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิงของลุงโชคดีงวดที่แล้วนะคะ ให้มาสองกับสามบอมานะคะหลุดบอเข่าหลักร้อยก็หลุดนะคะ หลักร้อยก็หลุดค่ะ อ่าเลขในตารางก็หลุดนะคะบอเข่าค่ะ สุดใจพารวยหนึ่งกับสี่หลุดนะคะสองงวดแล้วเนาะงวดนี้ลุ้นกันต่อ อาจารย์สวัยหนึ่งกับสองหลุดนะคะ เอฟ ซี บอมาเนาะพ่อเกลียงห้ากับเจ็ดมาด้วยกันเลยเนาะตัววิ่งตัวลูดมาด้วยกันเจ็ดห้าเนาะค่ะ เอฟ ซี แม่ลิ้วสองกับหกหลุดนะคะบอเข่าพ่อช่างคมหนึ่งกับสองบอมาค่ะ เลขติดมาด้วยกันก็คือเจ็ดห้านั่นเองนะคะ จับคู่บอเข่าแอดอ้อยพารวยสามกับแปดหลุดนะคะ เลขวินมาด้วยกันก็คือเจ็ดห้าเนาะอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ห้ากับหกเด่นห้าห้ามานะคะห้ามาบนและล่างแต่ว่าจับคู่บอเข่านะคะ เอฟ ซี วิ่งลูดเด่นห้าห้ามาค่ะ จับคู่บอเข่านะคะ เอฟ ซี อืมงวดที่แล้วอ่ามี เอฟ ซี ทั้งช่องว่าของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เข้าสามตัวโต๊ดแม่เพ่นกับลืมเบิ่งเนาะค่ะ เข้าอีหลีบ่ค่ะแม่เพ่นกระตาไล่เนาะเบิ่งตัวเลขบ่ชัดเจนอ่ะมื้อนี้ก็ขอให้แตกสามตัวตรงเด้อเนาะส่วนตาปากน้ำโพหกกับเก้าหลุดนะคะบอเขาเขาฝากมาห้ากับหกเข้าที่ห้านะคะ วิ่งลูดมาที่ห้าจับคู่เข้าที่ห้าเจ็ดเนาะเลขออกเจ็ดห้าบนนะคะ เพิ่นให้ห้าหกเจ็ดเลขออกห้าเจ็ดห้าเนาะค่ะ เสียดายเกือบแตกสามตัว แอดมารวยสี่กับห้าห้ามานะคะ จับคู่บอเขาคือกันเนาะห้ามาบนมาลาง ต้อยนำโชค อาจารย์ต้อยนำโชคให้เจ็ดกับแปดหลุดนะคะบ่เข้า อ่ะเฮาก็มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ยี่สิบสองกันเลยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้จะรีบๆแน่นะคะ เอฟ ซี เตรียมของมาแล้วจะเดินทางแล้วค่ะ อ่ะ ไปหนองคายนะคะ เอฟ ซี สุดใจพารวยวิ่งลูดบนล่างเด่นหกรองศูนย์นะคะ งวดวันนี้นะคะ วันศุกร์ เอฟ ซี ทั้งช่อง เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไปพร้อมกันเด้อเนาะแม่เพ่นจะทวนขึ้นแต่เทื่อเดียวอ่านแค่เทื่อเดียวนะคะ จับคู่ชุดนี้บ่มีเลขวินนะคะ จับคู่หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์หกสองเจ็ดสองแปดสองหกสามเจ็ดสามแปดสามนะคะ ชุดสามตัวบนหกแปดสามเม็ดเดียว ชุดสองตัวเน้นให้หกศูนย์แล้วก็หกสามนะคะ สุดใจพารวยค่ะ คันว่าเร็วกับขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี ทางช่องเด้อเนาะเพราะว่ามีเพื่อนกับ เฝ้า นี่ค่ะ งวดที่แล้วหลุดเนาะงวดนี้ให้มาหกเด่นหกรองศูนย์ชุดเน้นหกศูนย์หกสามชุดสามตัวเม็ดเดียวหกแปดสามนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมเอาไปตัดเล่นด้วยเนาะ อ่ะของอาจารย์สวัยงวดนี้ วิ่งลูดเป็นชุดวินเลยเนาะค่ะ ให้มาหกตัวประกบเข้ากันเองเลยนะคะ เอฟ ซี อยู่ในนั้นล่ะค่ะห้าหกเจ็ดสองสามสี่นะคะ ของอาจารย์สวัยส่วนตัวจับคู่ให้มามีห้าสองห้าสามห้าสี่หกสองหกสามหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่นะคะ ของอาจารย์สวัยค่ะ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งลูดมาหนึ่งกับสองบอเข่าเนาะค่ะหลุดงวดนี้ ตามนี้เลยเด้อค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องก็แคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยค่ะ สุดใจพารวยและอาจารย์สวัยลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบสองวันนี้ แคปหน้าจอเอาค่ะ ด่วนๆอย่างเร็วๆค่ะ เอฟ ซี แม่เพ่น จะได้เดินทางเดี๋ยวจะกลับคำคำแพงจะสอกหาค่ะ เพราะว่าให้ไปโรงเรียนเนาะคำแพงไปโรงเรียนก็เลย รีบ ไปแล้วก็กลับเนาะ คำมาสอกหาบ่เห็นพ่อบ่เห็นแม่เพิ่นจะให้หาโลด อ่ะมาต่อของแอดมารวย วันนี้ลาวพัฒนาวิ่งลูดสามกับสี่นะคะแอดมารวยค่ะ จับคู่สามเก้า สามศูนย์ สามหก สามแปด สามเจ็ด สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่หก สี่แปด และสี่เจ็ดเน้นให้สามคู่ก็คือสามแปด สี่ศูนย์และสี่แปดนะคะเน้นสามคู่ค่ะของแอดมารวยนะคะส่วนงวดที่แล้ววิ่งลูดมาห้าบนล่างนะคะเนาะห้ามาบนล่างงวดนี้ให้มาสามกับสี่ผู้ใดสายวิ่งสายลูดก็ลูดเอาวิ่งลูดเอาของแอดมารวยนะคะ เนาะของเพิ่นก็เขาทุกงวดอยู่วิ่งลูดก็จับคู่ก็ผาดแน่เนาะ ส่วนงวดนี้สามกับสี่ตัวเน้นสามแปด สี่ศูนย์แล้วก็สี่แปดนะคะ ส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ งวดนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่เก้า ลองศูนย์เนาะหลักร้อยค่ะหลักร้อยมีศูนย์กับสามหลักสิบมีเก้ากับศูนย์หลักหน่วยมีห้าสามหนึ่ง ชุดสองตัวเก้าห้าเก้าสามเก้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สามศูนย์หนึ่งเน้นให้เก้าห้าเก้าสามและศูนย์ห้าศูนย์สามเนาะชุดสามตัวบนเพิ่นไหมาสี่คู่ค่ะมื้อนี้ ศูนย์เก้าห้า สามเก้าห้า ศูนย์เก้าสาม สามเก้าสามเน้นให้สองคู่ศูนย์เก้าห้าและสามเก้าสามนะคะงวดที่แล้ววิ่งลูดห้ากับหก มาตัวเด่นห้าเนาะ จับคู่บอเข่านะคะห้ามาบนมาลางเลยเนาะของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดนี้เอาไหมค่ะ วิ่งลูดเน้นที่เก้ารองศูนย์นะคะหลักร้อยมีศูนย์กับสามเออชุดเน้นค่ะชุดเน้นสองตัวเก้าห้าเก้าสาม ศูนย์ห้าศูนย์สามแล้วก็ชุดเน้นสามตัวศูนย์เก้าห้าและสามเก้าห้าแคปหน้าจอเอาค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องแม่เพ่นกะรีบเนี่ยขอโทษขออภัยนะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะแคปหน้าจอได้กันหรือยังเนาะแม่เพ่นกะไปเร็วแน่ค่ะมาต่อของแอดอ้อยพารวย วันนี้แอดอ้อยพารวยให้วิ่งลูดเด่นห้ารองเจ็ดเลขวินมีห้าหกเจ็ดศูนย์สามห้านะคะจับคู่ชุดสองตัวมีห้าห้าห้าศูนย์หกศูนย์หกห้าเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดสามและห้าสามเน้นห้าห้าห้าศูนย์ห้า เออเน้นห้าศูนย์ห้าห้าหกศูนย์หกห้าเจ็ดสามและห้าสามเนาะส่วนชุดสามตัวบนห้าห้าศูนย์ห้าหกศูนย์และเจ็ด อ่าหกห้านั่นเองค่ะ งวดที่แล้วเลขวินมาน้ำกันเนาะแต่ว่าวิ่งลูดลุดค่ะเลขวินมาด้วยกันก็คือเจ็ดห้านั่นเองนะคะ งวดนี้เด่นห้ารองเจ็ดนะคะวิ่งลูดจับคู่ชุดเน้นห้าห้าห้าศูนย์หกศูนย์หกห้าเจ็ดสามและห้าสามนะคะ มาต่อของอาจารย์ต้อยน้ำโชคงวดนี้วิ่งลูดสองกับสามนะคะ จับคู่ชุดเน้นสี่คู่กับให้ด้วยหกสองสองหก หกสามสามหก เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดส่วนเลขวินนะคะมีหกเจ็ดแปดสองสามสี่นะคะหกเจ็ดแปดสองสามสี่งวดที่แล้วให้มาเจ็ดกับแปดลุดเนาะบอเขางวดนี้สองกับสามค่ะอ่ะแคปหน้าจอเด้อแอดอ้อยพารวยและอาจารย์ต้อยน้ำโชคนะคะ ได้แล้วไปต่อนะคะ เอฟ ซี อ่ะมาต่อของพ่อเกลียง งวดนี้พ่อเกลียงวิ่งรูดมาเด่นสามตัวก็คือสอง สาม สี่นะคะชุดเน้นสอง สี่ สอง ห้า สอง หก แล้วก็ สาม สอง สาม สี่ สาม ห้าชุดรองสาม เก้า สี่ เจ็ด แล้วก็สี่ สี่เนาะของพ่อเกลียงค่ะ นี่ค่ะ งวดที่แล้ววิ่งลูดมาด้วยกันเนาะก็คือเจ็ดกับห้าเนาะเจ็ดห้าบนเนาะจับคู่พวกเขา ส่วนงวดนี้เด่นสอง สาม สี่ชุดเน้นสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม สอง สาม สี่ สาม ห้าชุดรองสาม เก้า สี่ เจ็ดและสี่ สี่ มาต่อเลขเขาฝากมางวดนี้ให้วิ่งลูดเก้ากับศูนย์เนาะเก้ากับศูนย์เหมือนกับของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เลยเนาะจับคู่ให้ชุดสามตัวบนเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้าศูนย์ชุดสองตัวเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์และศูนย์หนึ่งนะคะ อ่ะ ส่วน งวดที่แล้วของเขาฝากมา วิ่งห้ากับหก ห้ามาบนมาล่างนะคะ จับคู่ให้เข้าห้าเจ็ดนะคะเลขออกเจ็ดห้าบนเนาะ นี่ค่ะงวดที่แล้วเข้าเด้อของเขาฝากมางวดนี้วิ่งลูดเก้ากับศูนย์เนาะตรงกับของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์อ่ะแคปหน้าจอเอาค่ะ เลขเขาฝากมาและพ่อเกลียงลาวพัฒนาวันนี้เนาะแคปหน้าจอพิจารณาเอาตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเด้อจ้ะเนาะ ไปต่อกันนะคะ มา มาต่อที่ตาปากน้ำโพ วันนี้วิ่งลูดห้ากับแปดนะคะตาปากน้ำโพวิ่งลูดห้ากับแปดชุดสามตัวบนสอง สอง แปดแล้วก็ชุดสองตัวสอง สอง สอง แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด แปด สี่และแปด เจ็ดนะคะ นะคะส่วนงวดที่แล้วของตาให้วิ่งลูดหกกับเก้าหลุดนะคะบอเขางวดนี้ให้ห้ากับแปด ให้ห้ากับแปดเนาะจับคู่ชุดสามตัวบนสอง สอง แปด ชุดสองตัวมีสอง สอง สอง แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด แปด สี่และแปด เจ็ดนะคะอ่ะเข้าการมาตัวที่ของลุงโชคดี เนาะของลุงโชคดีให้วิ่งลูดบนล่าง เด่นสองรองห้าเนาะเด่นสองรองห้าค่ะ จับคู่ศูนย์ห้า เก้าหกเก้าห้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองหก สองเจ็ดศูนย์สอง แล้วก็ชุดกัน เก้าสามห้าสามสองสาม ชุดเน้นศูนย์ห้าเก้าหกเก้าห้าแปดห้าเก้าเจ็ดและศูนย์สอง เนาะ สองตัวค่ะชุดหลักร้อยมีศูนย์หนึ่งสองสามชุดสามตัวบนมีสองเก้าเจ็ดสองเก้าห้าสองแปดห้าสองหกห้าอันนี้เพิ่นสงสัยเพิ่นจะเน้นสองศูนย์ศูนย์สองเนาะงวดนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นเขียนมาสองครั้งอันนี้ศูนย์สองอันนี้สองศูนย์มาเพิ่มเติมค่ะ ก็จะเน้นให้สามคู่นะคะสองเก้าห้าสองแปดห้าและสองหกห้าเนาะส่วนชุดสี่ตัวศูนย์สองเก้าห้าเนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องก็แคปหน้าจอเด้อค่ะยังของแม่ลิ้วเนาะแม่เพ่นลืมเขียนค่ะเดี๋ยวแม่เพ่นจะเขียนให้ใหม่แป๊บหนึ่งค่ะ เอฟ ซี รีบแล้วก็ลืมหน้าลืมหลังอีกแล้วเนาะ งวดที่แล้วหลุดเนาะของลุงโชคดีอ่ะงวดนี้ก็แคปหน้าจอไปเลยลุงโชคดีก็จะเน้นให้ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าเก้าหกเก้าห้าแปดห้าเก้าเจ็ด ชุดสามตัวเน้นสามคู่สองเก้าห้า สองแปดห้าและสองหกห้านะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเด้อ นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี หลังจาก เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเร็ว เฮากะไปต่อของแม่ลิ้วนะคะปิดท้ายคลิปด้วยของแม่ลิ้วนะคะ วันนี้แม่ลิ้วพารวยให้มาวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งนะคะลาวพัฒนา เนาะเลขวินมีศูนย์หนึ่งสามห้าหกเจ็ดจับคู่ชุดเน้นศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหกและสามห้าส่วนชุดรองศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหกและสามเจ็ดเด้อนะค่ะ เอฟ ซี ส่วนงวดที่แล้วหลุดเนาะงวดนี้แก้มือใหม่ค่ะของแม่ลิ้วพารวยนะคะนี่ค่ะงวดนี้วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเลขวินมีศูนย์หนึ่งสามห้าหกเจ็ดชุดเน้นศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหก แล้วก็สามห้าชุดรองศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหกและสามเจ็ดอ่ะคลิปนี้ก็จบครบทุกสำนักขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงเฮงรวยๆปังๆสุขภาพแข็งแรงทั้งผู้ให้และผู้รับจงมีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ